เต็ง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 เอาล่ะทุกคนวันนี้ไม่เริ่มที่ บริษัทขนส่งจำกัดนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ สังขละบุรีกันค่ะ เย้ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ปรางพานั่งรถทัวร์จากกรุงเทพหมอชิดไปที่สังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ โดยเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็เหนื่อยน้อยที่สุดก็คือการเดินทางไปกับบริษัทขนส่งจำกัด เก้าเก้าเก้า เส้นทางกรุงเทพด่านเจดีย์สามองค์ค่ะ
ช่องจอดมันเป็นช่องจอดเราก็อยู่ไม่เกินสามสิบหกนี่แหละ รถทัวร์รถอะไรเงี้ยก็คือว่าเราจะต้องออกตั๋วก่อนนะคะถึงแม้ว่าเราจะออนไลน์มาเออลำพูน
นี่นะลูก
ออกตั๋วสังขละค่ะ
นะหนูลูก
อันนี้ออก
อันนี้เจ็ดไปขึ้นรถช่องสิบสอง
ได้เลยเหรอคะ เหมือนกัน อันนี้สังขละมีวันละรอบเหรอพี่ นี่ราคาตั๋วนะคะเดินทางจากกรุงเทพมหานครหรือว่าหมอชิตอะสามร้อยสามสิบเจ็ดบาท ไปกลับไม่ถึงเจ็ดร้อยค่ะทุกคนค่ะ ไปเที่ยวกันเนาะ ขอบคุณค่ะ
แปดโมงสามแปดจ้ะพี่
โอเค
นั่งรถทัวร์ต้องออกตั๋วโดยสารและมาก่อนเวลาอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ สำหรับการเดินทางไปสังขละบุรีจริงๆแล้วมีหลายสไตล์มากๆ ปรางสรุปให้ฟัง สี่ สไตล์ค่ะ หนึ่ง สายผจญภัยเน้นประหยัด ได้บรรยากาศท้องถิ่นกับรถไฟธรรมดาขบวนที่ สองห้าเจ็ด ราคา ยี่สิบห้า บาท และไปต่อรถเมล์หรือรถตู้จ่ายไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทก็ถึงสังขละบุรีเวลาประมาณสัก สิบเจ็ด นาฬิกา สไตล์ที่สอง สายเที่ยวนั่งรถไฟชมวิวเล่นน้ำตก มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ รถไฟนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทหรือ สองร้อยสี่สิบ บาท และไปต่อรถเมล์หรือรถตู้ รวมจ่ายไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถึงสังขละบุรีประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา และสไตล์ที่สามก็คือนั่งสบายไร้กังวลจองล่วงหน้ากับรถทัวร์บขสเก้าเก้าเก้า หมอชิดด่านเจดีย์สามองค์ในราคา สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท ใช้เวลาเดินทาง หกถึงเจ็ด ชั่วโมง สะดวกสุดไม่ต้องต่อรถ สไตล์ที่สี่ สายลุยมีใบขับขี่แวะเก่งพร้อมโดนตรวจทุกด่าน เช่ามอเตอร์ไซค์จากกาญจนบุรี ราคา เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่รวมค่าน้ำมันและค่าประกันอื่นๆ เที่ยวแบบชิลยืดหยุ่นแวะเก่ง แต่ห้ามประมาทเน้นความปลอดภัยด้วยนะคะ
อืมอ๋อต้องขอขอบคุณคุณอภิชาติคุณไบรท์แล้วก็คุณนิวัฒน์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ พี่ๆที่กดแตงมาให้ปางนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> คนไหนขับขี่ไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะก็โทรไปแจ้ง <laughs> น้องคนนี้ได้เลย โดนแน่ รู้ไหมว่าฉันคือใคร แกรู้ไหมว่าฉันมีอาหารอร่อยมาก แต่เขาไม่รู้หรอกว่าฉันมี
พี่จะถ่ายลง TikTok
น้องแต้มลายวัว
มีกัญชาแมวด้วยเนี่ย
มีกัญชา มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลย
ทั้งเสพทั้งกิน แต่ก่อนจะขึ้นรถนะคะ ถ้าเกิดคนไหนเมารถก็คือ อย่าลืมกินยาแก้เมารถด้วย <laughs> เพราะว่าตรงนั้นทางมันก็ค่อนข้างจะคดเคี้ยวเคี้ยวคดแหละทั้งหมด <gasps> จังหวะนี้แหละตื่นเต้นที่สุดแล้วนะคะระบบตรวจของเอ้ยน้องตุ๊กตามา รถด่านเจดีย์สามองค์สวัสดีค่ะ
ไปไหนครับ
ลงสังขะ
ขึ้นรถเลยครับ แถวที่สามนะครับ
แถวที่สาม
ครับคู่กับน้องผู้หญิง
โอเคค่ะ สังขะสังขะพี่รถคันนี้มีห้องน้ำปะโอเค
ที่สาม
<laughs> ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้
พี่มาถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ อันนี้ชื่อพี่ปรางนะ
พี่มีช่องไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ อุ้ยเห็นไหมมาถึงปุ๊บ
ขอดูก่อน
ได้เลยเอา
หนูว่าแบบหนูอาจจะเคยเห็นพี่หรือเปล่า
ไปคนเดียวเหรอ ใช่โคตรเจ๋งอ่ะ
หนูชอบไปเที่ยวคนชอบไปเที่ยวคนเดียว
เราก็เหมือนกันนี่หว่า
เวลาไปเที่ยว
นี่พี่ลงได้ใช่ไหมโอ้สวยอยู่เห็นว่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยเกิน เดี๋ยวแอปปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทำความรู้จักกับน้องคนข้างๆก่อน ชื่ออะไรนะ
ชื่อเอมมี่
ชื่อเอมมี่เจ็ดนาฬิกานะคะบขสออกตรงเวลาแบบเป๊ะๆ ข้างๆนี่คือน้องเอมมี่ น้องแบบไปถึงนู่นเลยอะไรด่านเจดีย์
จากหมอชิตถึงสังขละบุรีระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง ปรางเลือกวิธีการนั่งรถทัวร์เพราะถึงที่หมายพอดีกับเวลาเช็คอินเข้าพัก สำหรับบริการในการนั่งรถทัวร์จะมีห้องน้ำเก้าอี้ปรับได้ ช่องชาร์จ ยู เอส บี น้ำเปล่า น้ำผลไม้ ขนมกระดาษเช็ดมือ และคูปองแลกอาหาร ซึ่งปัจจุบันมีรอบ เจ็ดนาฬิกาเพียงหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ
อะไรอห้าชั่วโมงขึ้นไปต้องแจกผักเลยด่านช้าง ไปจังเลยประมาณสองชั่วโมงสิบห้านาทีก็จะถึงกาญจนบุรีนะคะ บขสการ
นั่งรถจากหมอชิตมาประมาณ สองชั่วโมง สิบห้า นาที เหล่าคนกรุงก็มาถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรี
ใจ
ที่ห่างจากสถานีรถไฟเพียง สองจุดห้า กิโลเมตร จุดนี้สามารถต่อรถเมล์ไปยังทองผาภูมิ สังขละบุรี ด่านช้าง พุน้ำร้อน เอราวัณ หรือจะไปจังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี กรุงเทพก็ได้นะคะ
อันนี้ครั้งแรกไปไหน ข้าวด้วยเหรอ ดีจังอ่ะกะเพราสิ
คูปองท้ายตั๋วสามารถแลกอาหารฟรีได้หนึ่งจาน ซึ่งจะแวะที่จุดพักรถร้านเรนูหน้าน้ำตกไทรโยคน้อย เป็นเมนูง่ายๆ อาทิข้าวผัดหมูกระเพราหมู หมูกระเทียมข้าวไข่เจียว แต่ถ้าอยากเป็นคนพิเศษสามารถเพิ่มไข่ฟองละสิบบาทก็ได้นะคะ
สถานีรถไฟ รถไฟถึงประมาณสิบสิบเอ็ดโมงอะ ก็จะวิ่ง ตอนนี้เราก็ อยู่ที่สถานีน้ำตกไทรโยค <laughs> รถไฟยังไม่มานะคะ ก็แวะกินข้าวก่อน ข้าวฟรี ขาปิด เป๋เลยทีเดียว
โตไปหนูอยากเป็น
จุดแวะพักร้านอาหารเรนูอยู่ตรงกันข้ามกับน้ำตกไทรโยคน้อย ให้พักรับประทานอาหารและเข้าห้องน้ำซื้อของฝากได้เพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ มื้อนี้เน้นรองท้องให้พอมีแรง เพราะเหลืออีกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรกับทางโค้งทางชัน
นี่บรรยากาศดีอยู่นะ แต่มีเวลาอีกประมาณสักยี่สิบนาที แวะก่อน คนใกล้ละ รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะที่กินแบบกินไม่หมดอ่ะ
หากได้นั่งรถไฟนำเที่ยวที่มีเฉพาะวันหยุดมาลงที่สถานีน้ำตกไทรโยคน้อยประมาณเที่ยงก็จะถึงนะคะ ได้ดื่มกาแฟได้เล่นน้ำตกกินข้าว แล้วมารอโบกรถเมล์ไปสังขละบุรีหรือว่าไปทองผาภูมิ จะเป็นการเดินทางที่ฟินมากๆ เพราะทั้งได้นั่งรถไฟบนเส้นทางสายมรณะ แล้วก็ได้กินมาตั้งแต่จังหวัดนครปฐมเลยค่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ห้าชั่วโมงแล้ว
นั่งรถเมล์ยาวๆก็เมื่อยเหมือนกันนะคะ หลับๆตื่นๆ จากกรุงเทพมาถึงจุดจอดทองผาภูมิใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมง จากกาญจนบุรีเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง และจากทองผาภูมิไปสังขละใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ออกจากตลาดทองผาภูมิประมาณ สิบสองนาฬิกาเหลือระยะทางอีกประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร จะว่าเพลินก็ใช่ จะว่าเมารถก็มีบ้างนะคะ ลุ้นซะจนหลับไม่ลงเลยจริงๆ ถนนค่อนข้างจะคดเคี้ยวแล้วก็ชันมาก บางจังหวะนี่แอบคิดว่ารถจอดอยู่นิ่งๆหรือเปล่า เพราะกำลังค่อยๆไต่เนินด้วยเกียร์หนึ่งที่ความเร็ว เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาอีกประมาณสัก สิบ กิโลเมตรก็จะถึงที่หมายแล้วนะคะ ออกจากด่านตรวจที่สอง ช่วงที่โค้งไปโค้งมา น้องเอมมี่ก็ไม่อยู่ดูรถไต่เนิน หลับอย่างจริงจัง หลับแบบสบายใจ พี่เนี่ยตื่นเต้นอยู่คนเดียว ถ้าหากได้ดูคลิปนี้นะ ช่วยอัปเดตหลังไปด่านเจดีย์สามองค์ให้ฟังกันบ้าง หวังว่ามีความสุขแล้วก็เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะ
แบบว่าสนุกมาก นั่งรถมาอย่างสนุกเลย นี่นะคะ ก็ จะจอดจุดจอดข้าวมันไก่ เออไม่ใช่ เป็นจุดจอดสังขะหน้าเซเว่นนะคะทุกคน ใช้เวลาเดินทางประมาณหกชั่วโมง เดี๋ยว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 ถ่ายตรงนี้ไว้ให้ก่อน ขากลับ ขากลับก็ตรงนี้มาเหมือนเดิม ประมาณ แปดโมง สิบไม่เกินแปดโมงครึ่งจะต้องมาแล้วนะคะ ที่โทรจองได้ จองตั๋วออนไลน์ เอาล่ะ ไปดีกว่า
ก็ได้เวลาสรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วนะคะ จากกรุงเทพหมอชิดมาที่สังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยรถทัวร์ของบริษัทขนส่งจำกัด เก้าเก้าเก้า ไปเที่ยวละ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท กลับเที่ยวละ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบสี่ บาท ออกวันละเที่ยว หมอชิดออกเวลา เจ็ดนาฬิกา และสังขละบุรีออกเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที อย่าลืมจองตั๋วโดยสารและมาก่อนเวลาเดินทางสัก สามสิบ นาทีด้วยนะคะ
มังสังขะ เดินตรงมา เดินตรงมาเรื่อยๆ เอาล่ะ ซื้อผ้าบับ คือจริงๆแล้วอ่ะ เรียกวินมอเตอร์ไซค์ง่ายกว่านะคะ แต่ด้วยวิถีเราประหยัด เพื่อได้สิ่งที่ต้องการ แต่ผ้าบับก็ได้ วันนี้ไม่ได้เอาหมวกมา มันก็จะร้อนๆหน่อย ผ้าบับก็คือมันจะเป็นอะไรที่ ทั้งกันแดดก็ได้ แล้วก็เป็นหมวกก็ได้ แล้วก็กันหนาวก็ได้ ประมาณนี้ มันก็ดีนะ ดีกว่าแบบ โล่งๆเลย เหมาะใช่ปะ ได้แหละ สวัสดีผ้าบับ